อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
เอา ระวังรถกูพังด้วย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้นะครับ เอาใจสาวกสองทีอีกแล้วครับ และเป็นรถที่เก็บงานมาใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับ Suzuki อาร์ ซี หนึ่งร้อย สีใหม่นะครับ ล้อใหม่ ยางใหม่ ซี่ใหม่ แทบจะใหม่ทั้งคันนะฮะ สติกเกอร์ใหม่ มีบังโซ่นะครับที่คงความเดิมไว้นะครับ ล้อหลังก็ใหม่หมดนะครับ เบาะหุ้มใหม่ นะครับ เพิ่มความเร็วด้วย นอส ฝาไฟเลี้ยวไฟท้ายเบิกใหม่นะครับ แต่ป้ายเดิม เรือนไม้ก็ ก็น่าจะเดิมนะครับ ด้านในมีบวมๆหน่อยๆ แต่ก็สวยงามครับ อาร์ ซี หนึ่งร้อย ปลอกแฮนด์ใหม่นะครับ ท่อ ท่อเดิมนะครับ เครื่องเดิม แต่สีสันนะครับ ส่วน ส่วนใหม่จะใหม่หมดนะฮะ ส่วนใหญ่จะใหม่หมด ยางใหม่ ตะกร้าใหม่ ไฟหน้าใหม่ อ่ะ ใหม่ใหม่ใหม่ มีเล่มให้นะครับ ส่งได้ทั่วไทย รถอยู่เชียงราย อาร์ ซี หนึ่งร้อย นะครับ ไม่ใช่ แปดสิบ นะครับ คันนี้ สวยงามครับ เหลืองอลามทั้งคันเลยนะฮะ ถ้าล้อมันเหลืองได้ก็เหลืองแล้วฮะ เพี้ยนตรงล้อหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ ว่า จะเป็นยังไง แน่นเปี้ย เครื่องแน่นๆเลยครับ ไฟหน้าออกครบ อ่ะไฟเลี้ยวไม่ดี แต่ไม่ดังไม่เป็นไรครับไฟหน้าออกก็โอเคแล้วครับ มี เอฟ ซี มาก่อกวนนะครับนี่เสื้อเหลือง ไฟท้ายออกครับ เครื่องแน่นดีครับ นี่ แน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ย เครื่องดีมากเลยครับ
เป็นยูทูบเบอร์มั้งเออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยครับกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่าสำหรับคันนี้ครับเอาไปเลยครับ
สองพันครับ
ไม่ใช่ครับ <laughs> คิดแป๊บหนึ่ง แปดพันห้าร้อย บาทครับอ่ะราคา สำหรับช่องต๊ะรถเครื่องเก่า แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทกับ Suzuki อาร์ ซี หนึ่งร้อย นะครับส่งได้ทั่วไทยท่านอยู่จังหวัดไหน ติดต่อมาได้เลยครับ ส่งถึงมือท่านอย่างแน่นอน โอนเงินมารถไปถึงมือแน่นอนครับ มีเล่มเขียวให้อย่างเดียวนะครับ ติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ นี่ เอฟ ซี มาดูรถดูเลยครับเต็มที่เลยครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับส่งได้ทั่วไทยติดต่อมาได้เลยกับ อาร์ ซี หนึ่งร้อย คันนี้สวยสดงดงามครับ สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
เครื่องแน่นเปี้ยเลยครับ บวกได้บวกครับบวกได้บวกเลย อ้าวนึกว่าไม่เหลือแล้วเหลืออยู่ครับ เอาใส่เลย
ระวังรถกูพังด้วย เฮ้ยรถมารถมา บวกได้บวกโอ้ยไม่ใช่ พอพอพอ